พี่น้องไยทางบาตูนกับได้มาหาทางครอบครัว,ข,วของว่าพรเพิ่นพี่น้องไยกับเป็นันงนางเรกข,ของบาตูนเนาะพี่น้องไยกับมาหอดมาถึงเคื่อนช้านเพิ่น,เป,นเป็นที่ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยกะว่าตุนกะบ่เคยมาจาักเถื่อพี่น้องเลยกะเดี๋ยวเขาเข้าไปถามไทยเบิ่งน้ำกัดเนาะพี่น้องว่าทางครอบครัวของไอ้เพิ่นขาดแค้นแบบใไรนี่พี่น้องเลยเดี๋ยวเขาเข้าไปถามไปโอ้ลมน้ำกัดเนาะพี่น้องเลย สบาไอ้อยู่คนดึกลับทเด้นี่เนาะสบายดีสบายดีโดยโดยโดยสบายดีสบายดีอ่ะโดยสบายดีเด้อแม่เด้อโดยโดยยามยามทำข่าวเนาะสบายสะวังเนาะโดยข้ามีผู้ใดอันอย่าซอยเรือเพิ่นกับติดต่อผ่านทางเขาได้เนาะเพิ่นกับเป็นคนดุผู้หนึ่งมันซะเดี๋ยงแม่เจได้ไหมเห่า บดมันบดอ้อยบดอ้อยเห็ดจังยังอยู่บ่อย er> <vale ู่เลยเห็ดเลยไปขดมันบอกไม่บ่นเห็ดไม่บ่นไปลูกเอ้ยเขาจะมาข้าเจ้าข้าเจ้าอันข้าเจ้าบริจ้างไปขดมันบอจ้างกแล้วไปก็ได้เรกเราเท่าแล้วว่นแรกคือเจ้าเนี่ยควรจะไปขดมันบอเพราะเราไปสวัสิเขาเขาเอารถเดชเอารถเนสแหละบางบ่อนก็เอารถแมนจะได้ปรตูน ก็น uh, e, ี่ละครั้งแรกของอาบัตูนเองได้มาหาทั้งครอบครัวไอ้เพิ่นวาด้ก็ได้ช้างแรกบ่เจ้าก็ได้โดยโดยกะ็จะได้โอลมกับอาทั้งไอ้ทั้งแม่เพิ่นเนาะว่าระก็ได้ขอถามเสือเสียงเรียงนามได้เด้อไอ้เสื่อจังใดเนาะเสือพรอนอายุจักปีแล้วไอ้อายุประมาณสามสิบอ๋อโดยโดยทั้งแม่ได้สัชื่อจังใดเนาะ แม่จันไทยแม่จันไทยอายุเท่าไรก็ยังอายุแปดอออายุแปดสิถือว่าไปเบิ้งน้ำใบจันทบัวเลยเถ่าอยู่ไดยเนาะโอ้ถือว่าบุธรรมราจักดิเองนี่ทั้งอ้ายได้มีครอบมีครัวเดี๋ยวบ่ถือว่าจังใดโอ้ยแต่เก่าฮมีเมียปะาเลยอ้าวคือว่าจังชันเมียเป็นคนทางไดเมียนะเมียอยู่ในบ้านโอ้ยู่ในบ้านคนบ้านเดียวกันบ่ โทษเด้ออ้เป็นจังได็จังว่าได้ปะยาห่างกันนี่เมียอะไรนี่นี่เมียอะไรนี่คือว่าจังชัต์เนาะบาทนี่มียบูมักเฮาเลยเนาะไปเลยยังไงยาห่างกันตะลุนนะบ่ประมาณสองปีโบได้มีลูกมีเต้าน้ำกันบ่หรือว่าจังได็บ่มีเลยเอากันมาตะลุนนะบ่กับเมียนั่นนะประมาณประมาณปีปลายปีปลาย ไก่จะหอดสองปีเลยโดยโดยไรกันนี่ยั่ไมาทานแต่งานแซมติแม่เลยยังไม่ได้ผูกข้อต่อแขนเนาะวาระก็ได้ไปกันบวรอดซะอืมมีน้องเลยทงอยู่นอยู่อยู่อยู่ในกันชองคนนี่บออืมโดยโดยเอากันมาปีปลายลูกเต่าก็ยังไม่ได้มีงานกันยังไม่ได้แต่งเจ้าวาระกันใดเนาะเฮ็ดยังอยู่แต่ละมือนะ ได้ละมือพูมือนี้บ่แม่นพูมือนี้ตัด้อยนี่มันหมดแล้วเด้อ้อยเด้ตัดน้อยเพิ่นให้จังได๋มัดเท่าใด1 6 0นะอือเพื่อให้ได้100นึงพอแงพันบ่แม่นละอือแต่ตอนนี้เบิดแล้วอ้อยนะแม่นละอือเ็ดหยังซะบดนี้ต่อไปนี จักลอยู่ไปสิบ่อยู่ไปแบบนี้มอคุจ้างกัไปเนาะแมนมีผู้จ้างก็ไปอยู่กับแม่สองคนว่ะเจ้ทั้งพ่อได้สีไปใช่นะโทษเด้อพ่อตายแล้วเสียละบ่ออือเปีเหรอเขตายไปเจ็ดปีแล้วอือปเรมีน่องมีอย่างบ่อหนะตั้งไงนี่เพิ่นอยู่ใช่นะ ในลูกในเมียมีครอบมีครัวปแลเวออเป่นาน้โดยโดยหวหนเมียไก่บ่าเดียวกันบ่อยู่บ้านุนงามยู่บ้านุนงามุนบานกลางก็โตชดชมุนงามละอืมชมกะทิไก่บ่อุสิกะไก่อยุ่นสุแม่นแม่นเพิ่นได้มาเยี่ยมมายามอยู่บ่ทางลูกพุนทังนั้นก็ได้มาอยู่บ่ มาเขามาใจหมู้ามีเงินมีเงินมากนี่ไงเขาก็เขาก็ทุกข์ยากคือกันอืมเฮ้ยจเกิดมาโดยเคยมีนะเพิ่นโดยโดยกระสู้ต่อไปได้ไหมใครกลัวยื้อซื้อเนาะสิว่าเราก็ได้ ที่ได้บริเปวณเวียกนะอืมบ่แดดเนาะพี่น้องไงบ่คิดจะอยากมีใหม่อีกบ่หรือว่ายังไงคิดอยู่บ่บ่มันเป็นไงเด้คิดล้วบ่เบื่อแล้วบ่โอ้ยตายแล้วเนาะพี่น้องไงโตวัวบางดีกับโมโมูวัวางดีกับโตเนาะอืโตอยากสร้างครอบครัวโดยอยากสร้างครอบครัวเข่าฟัดหนีจากชั่มบ้านนี่ เพี่นมีครอบครัวใหม่เน,<ม>นาะบอตกเด้อเออเพนเป่ปนยังบุมีแมด่ดินร่อนต้นหญ้านี่เป็นของทั้งแม่เบิดเล่บอนี่ปลูกเคลื่อนอยู่ตอนนี้นะขอ,ข,อขอน้ำดาว,วขอน้ำไผ่นะแม,มแม่เท่าเพียงแม่เท่าเพียงอ๋อเป็นพี่น้องกันบ่ญา,าติพี่น้องกันบ่หรือว่าจังใดอขอนปลูกเคลื่อนอยู่เฉยๆนี่นะแม่โอ้พี่น้องเลย โดยโดยก็คือโบเมนดินร้อนตอนใหญ่เฮาเนาะเป็นของของเพื่อนเนาะว่าล้วก็ได้อาใส่พันโยว่าสั้นเถาะให้น่าตาก้าะด้วยสามีอยู่บ่าหาข้าวหาน้ำใส่กินสัแต่ละปีแต่ละมือละวันน่ะแต่พี่พอเห็ดน้ำเขาเออเขาให้สำไรก็เอาเอาเครื่องแห้งประเทงเอาน้ำว่าดอกก็เนาะแต่ละปีม สี้าชอบสีผ้าชอบกับบุกุ้มโอ้็เลยหาซื้อกินตีแม่อืมหนักหน่วงพอสมควรอยู่ได้เนาะใช่ป่าแล้วก็ได้ห้นาทักษะกับโบมีโอ้แต่สงสารพี่น้องเลยบ้านฮอนยังวัมีไห้มีหน้าเราบวตูดแม่แม่แม่ทั้งใช่คนชอดโบมีแต่เล็กมือแต่เลเว่นเลยอยู่เห็ดกินแต่ซื่อน้ำเขาอืมโดยโดย พื้นไผ่ใช่ใช่ใช่ไอ้นี่นะบ่ฮะบ่มีวัไผ่ได้บ่อ้าวกันอยู่อยางไดงูมืดอยู่บ่แต่ละมือนะโซดาเซียเออซื้อกันวานซื้อนี่แหละหากระซื้อมานี่บ่อือโดยโช่องปีเปาที่โทพี่น้องเลยโดยชื่อเท่าไห rồi เช่น rồi ได้หลาย nó บ่เห็น chữ มันบ่วิ่ดๆได้มาชื่อชาตินั้นได้ Nam Ừ. Nôi nụ bắn chip bắn hát mh bắn chip bắn hát rồi bắn chip bắn hát mh bắn này, bắn hát mh bắn chip bắn hát mh bắn chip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  đi chip bắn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  ผเจ็บปวดโตว่เนาะตคือว่าอะคือว่าเมื่อกี้อะไรซื้อไปลเ็นนัวซื้อน้มดไปหาานคำพอได้ใจได้ใจไปมามือบนวันเนาะสิว่าเราก็ได้นนชือ่อเ่อนโดยโดย ไปเลยบ่คิดอยากลงไปหาเงินหาคำอยู่ฝังไทยไงบ่อยากไปอยู่แต่ว่ป้าแม่ป้าแม่บ่ได้แม่มยอยู่พเพียวเนาะ,นะคำว่าเพื่อนว่าอ้ลงเลยกันเนะาะจิบแล้วก็บุมีบ่อนอใช้อือโดยไปยแล้วเธอหนึ่งไปเวียงน้ำอ่ะไปเธอหนึ่งตอนนั้นก็นช่วง ติดลูกคอิดลงมาโดยแล้วก็แล่นมาที่งมาได้เวียงคนแปดแสนมั้งนะจั่งรถมีเขาลงมาพี่น่ะนะแม่แหละแม่ทางนี้อยากตายแล้วเขาสั่งว่าจะนอกบัานนี่คอยตัว่าป้าดูลาเจ็บกระเพาะเด้อเออเขาช่วงง่ายเกินไปไพ่จะอยู่น้ำแม่นะอยู่ตัวคนเดียวนี่นะเราอยู่คนเดียวเราไปหาเงินก่อนมีเงินโดย อยู่ในบ้านเนี่ยแกยู่ไปแบบนี้แหละยู่ชื่อๆเนี่ยมันมียังลงไปลงไปประมาณได้ชองเดือนนี่งช่องเดือนสามเดือนนี่ได้จักแสนบาบนี่ได้ประมาณสามล้านได้สามด้านได้ลายยูได้สามล้านสามล้านหนึ่นเมื่อจ้างค่ารถก็สแปดเสนจ้างค่ารถโอสคนส่วนนึ่งนะแมนแปดเส้นในเมื่อเซแมะเนี่ยทอดเพื่อ เอาอีเวกไปหุกหม้ออีกจังลดเข้าอีกอือ300,000ฮาะหุหม้อนั่นโอ้ยมดบ่มีหยังบัดพอดีแม่นไปเฮ็ดเวียงยังอยู่เวียงน่ะอัเพดานตัดดานเออยังดีอยู่ก็ยังแบบว่าไปทํางานเนาะบ่ตุนะแม่นๆๆเไปบ่ได้ไปกิแม่บ่มีผู้อยู่นําสาแล้วก็เนาะอ้าย แม่นดกกะบบติอ mm ทั hmm. mm. ้งน้องกะพ่อกระจายโยมันมูมีไผ่อยู่น้ำกะยังว่ามันยากเนาะสิไปใส่มาใส่ก็ลำบากทั้งแม่กับเท่าแล้วว่าเราก็ะด้อายุได้แล้วพี่น้องเลยอก็ปดมานนี่เนาะพี่น้องไปอต้นเพิ่นกะอาไตุนทามโต้สกุลพไปเบิ่งโดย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 ขึ้นเลยก็ได้โดย เที่ยวสว่างค่ะเจ้าปกครองพี่น้องไอ้ทางปัตตุลกัได้มาเป็นข้างเลขนอกพี่น้องเไยกักับยังบุกเคยเห็นดอกอ่าทางไอ้ทางแม่เพิ่นพี่น้องเไยนี่ละกัเอากัมาโอลมถามไทยด้วยความเป็นอยู่ของอ่าทางครอบครัวอ่าแม่เพิ่นไอ้เพิ่นเนาะพี่น้องเไยว่าเป็นยังไง อ่าฟังทางเอ่อแม่ละอ้ายเว้ามาแล้วก็เป็นต่สงสารเด้อพี่น้องเอ้ขาดแคลนทุกสิ่งทุกอย่างซะว่าแล้วก็เนาะแม่เนาะน้อยเนาะอืมข้าวน้ําซ้ําป่าเด้อได้หลักๆเนาะสิว่าแล้วก็ได้อืโดยเก็บออมรอมิไว้ซื้อข้าซื้อน้ํากินเนาะสิว่าแล้วก็อยากได้หยังก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย กับ่เพื่อนได้เงินมามันกับบ่ได้พี่น้องเลยกับพอได้แต่ซื้อเข่ากินทีวบ่อได้ก็ได้เทวานักน่วงพอสมควรอยู่พี่น้องเลยเพือนซานล้านแป้นนี่กับปุกตะหล่นดับบ่อนี่ไหมอือโดยโดยนี่กัลูกอามาแต่บ้านทนเลยโดยขำผู้ขำพามาและเกะไม่เกะตอกมาเออบ้านเมียเขาเลยโดยโดย

ก็จะสานเพันพี่น้องเลยอืมอย่างใดก็สูส่ๆเด้อะไอ้เด้อเด้อแม่เด้อโดูดูกับูนี้เพื่อว่าอ่าทางผู้ใหญ่พิ่นมองเห็นทั้งช่องของลูกนี่ก็เพื่อเพิ่นยื่นมือกับมาซสอยกับมีแม่ยเลยอ่ากับหางเบิ้งพี่น้องเลยทางลูกกัเป็นซื่อให้สิละแต่ผู้ใหญ่เพิ่นมองเห็นยื่นมือกับมาซสอยกับทางลูกกับทางวัตุนกับสี อาสาเป็นสะพานบุญให้เพิ or, or, or ่นคือเก่านั or, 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 or ่นละแม่เอ้ยโยพ่เือบ่มีสเมื่อกี้นี่่ะเสื้อเสื้อเือเดียวบ่พอได้ให้แม่นอนบ่ดอ้ายแม่ก็ซื้อเดียวโยเือบ่แม่นีแต่มาแต่บ้านพุ่นอืมนอดี่แห้งโย แม่เป็นคนบ้านนี่<ะ>เลยบ่แม่น่ะเป็นคนบ้านนี่เลยบ่อือ,อโดยโดยมันขึ้นบ้านยังแม่นี่ยนะบ,นยบ,นบ้านดงไพรบ้านบ่อ๋อเมืองไทรบุดีอ๋อโดยๆๆดโดยอ๋อทางน่องก็บ่เคยมาจากักเถื่อให้เ <c> ล <oughs> ย อยู่พุ่ลูกอยู่อ่าอยู่แถวสิหนูพุ่นล่ะอยู่พุ่นล่ะพี่ดอกเอ๊ะโอเคสัตว์ถึั้งอ่าน้องสิขอโตลาก่อนเด้อแม่เด้อโดยๆโดยโดยโดยสบายดีเดี๋ยวขอญาตกันายเฮือนชานก่อนเด้ออ้เด้อให้เพิ่นเบิ่งก่อนเนาะว่ามีหยังแน่แคังนเนาะโดยไปพี่น้องทางบ่ต้นกสิได อ่าพี่พ่อน้องอ่าขึ้นเบิงเกลือนซานด้านแป้นของแม่เพื่อนพี่น้องเลยกะมีอย่างนี้กะเดี๋ยวเขาขึ้นเบิงน้ากันน้องพี่น้องเนาะขออนุญาตเด้อแม่เด้อนี่นะเกลือนซานด้านแป้นเพื่อนพี่น้องเลยอ่ากลุ่มอยู่กลุ่มกินเยอะอันนี้มันเป็นเข่าน่าจะเป็นเข่าเพื่อนพี่น้องเลยจอกที่หกแปดเดืออยู่แปดกระสอบพี่น้องเลยกะบ้ไม่มีอย่างไรเด้อพี่น้องเลยเกลือนซานเพื่อนกันนะโล่งเลยเสือ คนละครือพี่น้องเลยนี่ละแต่สีะมาณนี่แหละเนาะพี่น้องเลยเพิรนอยู่น้ำกันสองคนแม่กับลูกพี่น้องเลยฟัเงเพิ่์ลว่าออกมากะเป็นตาสงสารอยู่พี่น้องขาดแคขนเ,เรื่องเขา่าเรื่องน้ำเลยแหละหลักๆเนาะพี่น้องเนาะเอา้าทั้งชั้นทั้งวัตุนกับสีคอ,อยุติลงเพียงสำนีก่อนบัดน,นี้เนาะพี่น้องเลยเดี๋ยพ่อกันคลิปหน้าหรือว่าคลิป ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะคลิปใหม่ๆหมเนาะพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้กัทางบัตรตวนกับซิคอโตล่ลาพี่ลาน้องไปเพียงสำนีนก่อนพี่น้องเลยพ่อกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้บัตรตวนขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเลย